ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เดิมทีจักรวาลมีเพียงความว่าง หลังบิ๊กแบง จักรวาลและเอกภพถือกำเนิด ศิลปะเกิดขึ้นมาพร้อมกัน สวัสดีครับ ผมน้องภูผานะครับ
Jungle.
ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นผลงานที่ทำมาที่ภูผาจะต้องเดินตามรอยครูบาอาจารย์ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ